นาทีนี้ที่เมืองเหนือวันนี้ขอชวนพี่น้องมาสัญจรไปกับพาหนะที่แสนจะคลาสสิก รถรางท่องเที่ยว ชมเมืองพิษณุโลกดินแดนแห่งประวัติศาสตร์เจ้า ที่แน่ ๆ นะคะ คุณผู้ชมค่ะควรจะแวะนมัสการพระพุทธชินราช ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร พระคู่บ้านคู่เมืองที่มีพุทธลักษณะงามนักหนาราวเทวดาสร้างเลยล่ะค่ะ รถรางนะคะจะพาแวะได้หลายแห่งตามที่เราอยากไปค่ะ รวมทั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขต ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมข้าวของเครื่องใช้และเครื่องมือทำมาหากินในอดีต ร่วมหมื่นชิ้นเชียวละค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตไทยได้อย่างชัดเจน นั่งรถรางท่องเที่ยวแอวเมืองพิษณุโลกวันนี้ trendy สุดๆเลยเจ้า